ตอนแรกอ่ะพี่กำลังจะไปกินอ่าขนมกับไอศครีมร้านตะกี้แล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่อยากได้เมลอนปังมากค่ะ ต้องตามหาเมลอนปัง ตอนนี้เมลอนปังก็อยากกิน ชิบะคาเฟ่ก็อยากไปทุกคน อ่าแผนที่คือ ไปที่นากามิเซะนะคะ แล้วก็จะมีซอยเล็กๆค่ะ จะมีขนมเมลอนปังเขาบอกนะ ไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะ เราก็ดูแบบว่า ภาพประกอบอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวจะกลับไปกินกับเป็นชาเขียวเย็น แล้วก็ขนมปังชาเขียวกับถั่วแดงน่าอร่อยมากเลย อยู่ไหนอะร้านเมลอนปังอะอันนี้ใช่ร้านขนมไหมไม่ใช่นากามิเซะโจโดนิสทุกคนไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะเอาแบบว่าร้านอาหารแบบดั้งเดิมแบบโอโคโนมิยากิอะไรอย่างงี้มีเลยอะคือมาเที่ยวไม่รู้เบื่อค่ะ ถ้าเรื่องอาหารนะคะ มาได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปวัดด้วยนะคะ แต่ว่าเมลอนปังพี่นะเมลอนปังเมลอนปังเอ๊ะเอ๊ะพี่ว่าพี่มาซื้อกลับไปดีกว่าคือแบบขนมมันเป็นเป็นศิลปะนะคะที่เนี่ย ในชิบะคาเฟ่ต้องไปกินอะไรก่อนแล้วก็ไปที่ชิบะคาเฟ่อะจะบ่ายโมงแล้วนะคุณตาเอ้ยอ้าอัตตาไม่ต้องปังอัตตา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 เมลอนปังค่ะ แล้วทานยังไงร้อยเยนพันเยนห้าชิ้นพันเยนเหรอสามชิ้นหกร้อยเยนอย่างเงี้ยเหรอ หนึ่งชิ้นสองร้อยยี่สิบเยนแม่เมลอนปังของเราค่ะ นี่หน้าตาอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ เขาบอกว่าที่แตกๆเนี่ย มันคือหน้าตาเหมือนเมลอนแต่ไม่ได้มีส่วนของเมลอนเลยนะคะ ชื่อ ตรงข้ามกับ Coffee Kinryu นากามิเซถ้าเห็นประตูนี้ก็หมุนค่ะ หมุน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 มาจะเป็นร้านฝั่งตรงข้ามเยื้องๆนะคะ จะชื่อว่าร้าน Coffee Kinryu ค่ะ ส่วนชื่อร้านน่ะ เขาบอกชื่อแล้วนะ แต่นิตาจำไม่ได้ นี่ร้านปังตรงนี้นะคะ
เมลอนปังของเขา มีแบบนี้ด้วย หอม เฮ้ย เฮ้ย いただきます。ฮัลโหล คิโกเอรุนะ Can you hear me? เขาพูดถ่ายมาร์คได้ยินเสียงเขาไหมอ่ะ คิดถึงจังอะมาหาเขาหน่อยสิ
ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ ก็บอกแล้ว เดี๋ยวจะบอกร้านนะคะเนี่ยทางขึ้นชั้นสองจ้า โทรศัพท์จะไหนก่อน ไปกันค่ะ ไปนั่งกันตรงนี้ น่าจะใช่ร้านที่พี่ดูในแบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ เมลอนปังพี่ซื้อแบบกลับบ้านนะคะ แล้วก็ อ่า อะไรนะ ทานที่นี่ด้วยนะคะ ดูสิ อันนั้นคืออะไรอ่ะ Family Computer พี่เคยเล่นด้วยเหรอทุกคน เด็กยุคเก้าสิบอ่ะ อันนี้คืออะไรคะทุกคน อันนี้คือของเล่นอะไรอ่ะ มันเล่นยังไงเหรอ มันเล่นยังไงเหรอ นี่อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน ล้มอ่ะ ให้น้องยืนก่อน บันไซ นี่คือท่าบันไซนะคะ ใช้โยของคนญี่ปุ่นค่ะ <coughs> อันนี้ท่าอะไรคะ อันนี้ท่า ท่าอะไรอ่ะ ท่าส่ง ท่าส่งคบเพลิง โอลิมปิกค่ะ ข้างในมีลูกแก้ว มีลูกแก้วค่ะ ใช่ไหม เรียกว่าลูกแก้วปะ สมัยเป็นเด็กที่ยังทันอยู่นะ ก็นี่ค่ะ สแลมดัง อันนี้รถแข่ง และอันเนี้ยคืออะไรกันกันดั้มหรือเปล่าคะ แล้วก็ตรงมุมนู้นนะมีของเก่าๆเยอะแยะเลย อืม พี่กำลังจะกลับแล้วนะคะ อันนี้ ที่กบเหลากบกบเหลาดินสอ อย่างนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แล้วก็อย่างนี้ คือเนี่ย ถ้าไม่ใช่โคโรนาพี่นิตา เล่นโต๊ะอื่นไม่ได้ อันนี้คือของเล่นอะไรอะ กบอะ มันเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน
อบอบเกะเกะบ้านเราเรียกอบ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 แต่ ถ้าเป็นกบญี่ปุ่นจะร้องเกะเกะ เกะ
เกี่ยวไหม พี่นิตาคะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่นิตาคะ จะให้ดูนะคะ หมุนกล้อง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  อันนี้ค่ะ วางอยู่บนโต๊ะนะคะ อันนี้ชื้นนะคะ เป็นผ้าชื้นๆเขาทำอะไรคะ ก็คือพอเราใช้เช็ดโต๊ะโต๊ะเสร็จแล้วค่ะ เราก็ต้องเช็ดนะคะ โต๊ะให้สะอาดเรียบร้อยเพื่ออะไรคะ เพื่อคนข้างหลังค่ะ นี่คือหนึ่งในจิตสาธารณะของความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้อย่างมาก บ้านเราจะแบบว่าพนักงานมาเช็ดโต๊ะใช่ไหมคะ แต่เราค่ะ รับผิดชอบตัวเองค่ะ คือการเช็ดโต๊ะนะคะ หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้ว พี่นิตากำลังจะกลับนะคะ แล้วก็ จะเอาที่ทานเสร็จนะคะ ลงไปชั้นล่างนะคะ เก็บของให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เห็นปะเห็นปะเห็นปะ ก็จะเห็นปะคะ ก็เช็ดให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อคนเพื่อคนข้างหลังค่ะ นี่คือวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์พี่มากเลยแบบ พี่ก็ไม่ได้รู้ว่า คือพี่เดินหานะคะ คือพี่รู้แค่ว่าเมลอนปังจากทางอินเทอร์เน็ต ว่ามันจะต้องมาอาซากุสะต้องมากินเมลอนปัง แต่พี่ไม่รู้ว่ามีร้านที่หน้าชั้นสองเนี่ยเป็นแบบนี้ มี Family เกม Family อ่ะ Family Computer Nintendo อ่ะ ทุกคนมีอยู่เนี่ย พี่ยังจำได้เลย เจ้าเครื่องเกมเนี้ย พี่มี อ่าพี่ชายค่ะ เป็นทางเป็นลูกของคุณน้าใช่ไหมคะ คือเวลาปิดเทอมอ่ะ พี่ก็จะไปอยู่บ้านน้าอย่างเงี้ย แล้วเราก็เล่นเกม Family Computer เนี่ย เล่นกันจนแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนติดเกมไง ติดคอนท่าค่ะ ติดคอนท่า พี่ก็เล่นด้วย แต่ว่าพี่ชายพี่เล่นหนักมาก แล้วทีเนี้ยน้า น้าก็เลยแบบว่า โมโหค่ะ ทุ่มเจ้าเครื่อง Family เนี่ยพังเลยอ่ะ คน คิดถึงอ่ะ คิดถึงมาก คิดถึง โอ๊ย มันเป็นวัยเด็กอ่ะ ตั้งแต่โทรศัพท์แล้วเนาะ แล้วก็เจ้า Family Computer อ่ะ เป็นวัยเด็กของเด็กยุคเก้าสิบนะคะ เดี๋ยวจบจากตรงนี้ไป เดี๋ยวพี่นิตาจะไปต่อคิวที่ชิบะคาเฟ่นะคะ มาดูกันว่าพี่นิตาจะได้เข้าชิบะคาเฟ่ไหมตะกี้สี่คิวค่ะทุกคน พอบ่ายโมงแล้วคนเริ่มเยอะไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ติดตามกันนะคะ